ปรับลุคเอาใจแฟนฝอให้สุดหยุดที่ Claire by SLC ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมนะคะ วันนี้ก็มาทำ contour ปาก contour คิ้ว แล้วก็ต่อขนตาที่ Claire by SLC ค่ะ คิ้ว feedback ดีมาก คือเพื่อนๆที่ออฟฟิศคือชอบมากค่ะ แล้วส่วนปากนี่ก็คือตัวเราเองเนี่ยปากสีเข้มมากค่ะ ตอนนี้ก็จะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จะต้องมา follow up อีก ต่อขนตาค่ะ ต่อแบบ sexy style ค่ะ ก็รู้สึกเบาเหมือนไม่ได้ต่อค่ะ แต่สวย คือเอางี้คือตื่นเช้ามาไม่ได้ทำอะไรเลย คือออกไปข้างนอกก็คือสวยแล้วอะจริงๆเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้ว แต่ว่าคิ้วสองข้างไม่เท่ากันเลยค่ะ เวลาเขียนมันจะยากมาก สไตลิสต์ก็จะแบบวาดให้เราดูแล้วเราก็จะแบบได้ปลายที่มันแหลมนิดนึงเรียวๆเล็กๆค่ะ เพราะว่าอยากเป็นสายฝอค่ะ ผลลัพธ์ดีมากค่ะ ชอบมาก สนใจติดต่อช่องทางของ Claire by SLC ได้เลยค่ะ
Like a fool, don't play by the rules.